หมอนคอนเซปต์ไม่ได้รองหัวนะครับ รองคอ ตรงนี้นะครับ ถ้าผมกดให้ดูคุณจะเข้าใจเลยว่านี่คือวัสดุที่เรียกว่า Memory Foam นี่สังเกตดูนะ Memory Foam แท้เกรดพรีเมียมนะครับ จะคืนตัวช้ากว่านะครับ จะนุ่มช่วยพยุงนะครับ อันนี้ปรับตามสรีระได้ทันทีเลย ถ้าเด้งขึ้นมาไวนี่ อันนี้บอกเลยนะครับ อันนั้นฟองน้ำไม่ใช่ Memory Foam นะครับ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะนอนหงายนอนตะแคงหรือว่านอนคว่ำนะครับ คอก็ยังอยู่ในแนวกระดูกสันหลังที่ตั้งตรงนะครับ ถูกต้องแล้วก็ลดอาการปวดคอไหล่หลังได้ หมอนใบนี้มีปลอกที่ไม่ธรรมดานะครับ นี่นี่คือปลอกนะครับที่เห็นเห็นนี่ ทำมาจากผ้าที่เรียกว่า breathable ก็คือการหายใจได้ใช่ไหม breathe คือการหายใจนะ ผ้าสามารถระบายอากาศได้ดีนะครับ นอนแล้วจะไม่อับชื้นเลยนะครับ นี่ตัวผ้านี่ให้ดูกันเต็มๆนะครับ มีเทคโนโลยีนะครับ จับแล้วเย็นเลย อันนี้คือ Cooling Genesis เป็นเทคโนโลยีสัมผัสเย็นทำให้อุณหภูมิผิวสัมผัสสบายนะครับ หลับได้ต่อเนื่องนะครับ